สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหน้ากล้องอะไรเลยเนาะ อยู่แต่หลังกล้อง เพราะว่าตั้งแต่ป่วยมาก็เหมือนไม่อยากทำอะไรเนาะ ไม่อยากออกมาคุย ไม่อยากออกมาอะไร แต่ก็พอได้ทำคลิปได้อยู่ แต่ก็ไม่ถึงแก่มากมาย ไม่รู้จะได้ยินไหมเนาะนี่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ ไม่รู้จะได้ยินไหมเด้อ เพราะว่าลมแรงมากเลยเนาะ ลมแรงแรง แต่ว่าก็เอาไงดีเนาะ อยากได้บรรยากาศก็อยากได้ อันลมก็แรงเนาะ จะมาเล่าเรื่องเฟสถูกบล็อกเนาะ เฟสถูกบล็อก เราก็ไม่คิดว่าเฟสเขาจะบล็อกนะ มัน วันนี้ลมแรงด้วยจ้ะ ลมแรงแรง คลื่นแรง ลมแรง แต่ว่าอากาศก็ดีอะ บรรยากาศดีก็เลยออกมานั่งข้างนอกสักแป๊บเนาะ เล่าเรื่องเฟสถูกบล็อก สาเหตุที่บล็อก เริ่มบล็อก บล็อกนี่ไม่ใช่ว่าบล็อกเดือนนี้หรือปีนี้นะ มันบล็อกเหมือนประมาณว่าตั้งแต่ปี 63 น่ะ ก็แจ้งมาเตือนว่า ไม่ใช่ตั้งแต่ปี 6 จำไม่ได้ ใช่แหละ ตั้งแต่ปี 63 เนาะ มันก็บล็อก มีย้อนหลังให้เราเลยนะ บล็อกเดือนหนึ่งเนาะ เพิ่งเปิดให้เมื่อวานก่อนนี่ เพิ่งจะปลดล็อกให้วานก่อนนี่ เพราะช่วงที่มันบล็อกเราก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ หรือว่าโฆษณาอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เราก็ไม่ได้ไม่หรอก เพราะว่าเราก็ไม่ได้อะไรก็ คือไม่ค่อยได้โพสต์อะไรบ่อยๆเนาะ อาจจะเอาคลิปไปโพสต์มั่ง แค่นั้น เอาไปเขียนได้ แต่เราไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้แค่นั้นแหละเนาะ ก็เลยจะมาเล่าว่าสาเหตุว่าทำไมมันถึงบล็อกเนาะ ว่าเกิดจากอะไรเนาะ เราเคยลงรูป รูปที่แบบ เขาเรียกอะไร รูปที่เหมือนทำร้ายตัวเองอะเนาะ เอาง่ายๆเนาะ เพราะว่าพูดมากก็ไม่ได้อีก บ้านนี้ก็จะบล็อกเราอีกเนาะ <laughs> แล้วก็บอกว่าเคยทำร้ายตัวเองก็คือมีเชือกเนาะ เชือกเป็นบ่วงอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนไม่รีบอะนะ ไอ้รูปที่ทำร้ายตัวเองเนาะ ก็ไม่รีบนะ ก็มีเชือกผูกที่คอเนาะ มีเชือกผูกที่คอ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ถือ เขาเรียกอะไรนะ ไอเนี่ย ไอที่รดน้ำต้นไม้น่ะ อีกเชือกอีกฝั่งหนึ่งก็คือหมายถึงว่าผูกไว้กับต้นไม้ แต่มันต้นไม้ที่แบบมันยังไม่โตเนาะ ต้นไม้ต้นเล็กๆ ก็เหมือนไม่รีบไม่รีบนะ เหมือนไม่รีบที่จะ เขาเรียก <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนั่นแหละเหมือนไม่รีบที่จะทำลายตัวเองขนาดนั้นเนาะมันเป็นรูปแบบนี้แหละ ก็มือหนึ่งก็ถือฟักไอ้บัวที่ใช้รดน้ำผักอะเนาะแล้ว <laughs> อีกมือหนึ่งก็เหมือนจับเชือกเอาไว้อีกเชือกอีกฝั่งหนึ่งก็คือผูกติดกับต้นไม้นะรอให้ต้นไม้เจริญเติบโตงี้เนาะ นี่แหละที่มันบล็อกเรามันก็ส่งข้อความมาบอกนะก็ส่งข้อความมาบอก เราก็ไปเห็นโอ้ยรูปนี่เองว่ะ พอรูปนี่เองเขาบอกว่ามันมีการคือเป็นการกระทำที่เหมือน ไม่ดีอะเนาะมันกลัวแบบว่าเด็กจะเอาเป็นตัวอย่างอะไรอย่างงี้นะที่อันนี้มาเราก็เลยว่าโอ้ยเนาะก็บล็อกไปเดือนหนึ่งเต็มๆแล้วก็จริงๆปกติเราจะคิดว่า เฟซเนี่ยมันไม่ค่อยอัน กดมันไม่ค่อยเยอะเท่าบ้านนั่น ของ YouTube เนาะแต่ที่ไหนได้เวลามันคิดย้อนหลังให้เรานี่เราก็ เสียเซลล์ไปเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมีการบล็อกย้อนหลังเรา2 ปี 3 ปีที่แล้วเนาะแทนที่มันจะบล็อกเราตั้งแต่เราลงใหม่ๆมันก็ไม่บล็อกเนาะมาบล็อกเอาตอนที่เรา ไม่รู้สึกตัว <laughs> ว่าถูกบล็อก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมาเล่าให้ฟังอย่างนี้แหละจ้ะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นไรถึงบล็อกเราเนาะ จริงๆแล้วบางทีเราเห็นที่ เขาลงรูปเด็กน้อยหรืออะไรเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ลงเนาะลงรูปใครเราก็ลงแต่คราวนี้พอมาเรียนรู้ว่าเด็กน้อยเราก็ไม่อยากให้แบบเราก็ไม่กล้าเอาลงอีกแล้วเนาะถึงเราจะขอพ่อแม่เขาได้ก็เราก็ไม่รู้ว่าทางเฟซหรือว่าทาง อันนี้เขาจะบล็อกเราหรือว่ามันผิดกฎเราหรือเปล่าก็เลยจะไม่ค่อยกล้าเอาลงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ก็จะคิดเยอะหน่อยว่าการที่เรา เอาแบบ เหมือนอยากลงอะไรก็ลงนี่นะเนาะเราก็เลยจะกลัวๆหน่อย ก็ยังไม่รู้เลยว่าเจ้าของแล้วอีกตอนหนึ่งไม่รู้มันจะบล็อกเราหรือเปล่าตอนที่ว่า เลือดกำเดามันไหลเนาะ มาจากไหน ตอนเลือดกำเดาไหลก็เราก็ เหมือนเอากระดาษเช็ดชู่ซับซับซับแล้วก็ทิ้งเอาไว้ในอ่างแล้วก็ถ่ายรูป ไม่รู้จะบล็อกหรือเปล่าพอไปค้นหาก็ค้นไม่เจอมันอยู่ตรงไหนแล้วอะคอยดูแต่ ถ้าเกิดมันถึงรอบปีมันจะโชว์ขึ้นมาอีกถ้าเกิดมันโชว์ขึ้นก่อนมันบล็อกก็โอเคอยู่แต่กลัวมันจะไปบล็อกก่อนเนาะที่ เพราะว่าเลือดมันก็เยอะเนาะ กลัวมันจะบล็อกอยู่เพราะว่า ปกติถ้าบ้านนั้น ถ้าของเงิน YouTube นี่มันก็จะบล็อกเรา มันก็จะเหมือนประมาณว่า ถ้าเกิดเป็นพวก เลือดพวกอะไรงี้เนาะมันก็จะเหมือนว่ามันมีความรุนแรงอะไรงี้เนาะเขาจะตีไปแบบนี้เนาะ ก็ จริงๆของ YouTube เนี่ยกฎมันค่อนข้างที่จะกฎเล็กมากกว่าเนาะ แต่อย่างถ้าเกิด YouTube เนี่ยมันจะ
ปิดเลยถูกไหมล่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมันก็จะปิดช่องเรา
เลย แต่ที่นี่เฟซเนี่ยยังว่าโอเคมันบล็อกเราแค่เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ทำอีกนี้นะ
ก็กลัวแล้วกลัวแล้ว เนาะจ้ะเนาะ
วันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะ ลมแรงคลื่นแรง